สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ ฮะ อะไรนะ มะรุมเนี่ยนะ มีคุณค่าทางสารอาหารสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ มะรุมจัดเป็นพืชพื้นบ้านของไทยนะคะ ที่มีต้นกำเนิดในแถบทวีปเอเชีย อย่างประเทศอินเดียและศรีลังกาค่ะ มะรุมเป็นไม้ยืนต้นที่โตเร็วนะคะ ปลูกง่ายในแถบเขตร้อนค่ะ และยังทนแล้งได้ดีนะคะ สามารถนำมารับประทานได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝัก ใบ ดอก เมล็ด และรากค่ะ มะรุมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กในปริมาณที่สูงมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ มะรุมยังมีประโยชน์ในการรักษาโรคได้หลายชนิดอีกด้วยค่ะ มะรุมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ ต้นมีลักษณะโปร่ง มีใบคล้ายกับใบมะขามนะคะ ออกเรียงแบบสลับกันค่ะ ผิวใบด้านบนนะคะ ก็จะมีสีเขียวค่ะ ออกดอกเป็นช่อสีขาวนะคะ ผลหรือว่าฝักนะคะ ก็จะมีความยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะเปลือกผลนะคะ หรือว่าฝักก็จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็มีส่วนคอดส่วนมนเป็นระยะค่ะ ตลอดความยาวของฝักนะคะ เมื่อฝักแก่นะคะ ผิวเปลือกก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนเมล็ดนะคะ ก็จะมีเยื่อหุ้มเป็นสีน้ำตาลค่ะ มีขนาดเล็กนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ มะรุมนะคะ มีคุณค่าทางสารอาหารที่สูงมากค่ะ มะรุมมีโปรตีนนะคะ ที่สูงมากกว่านมสดถึง สอง เท่า แล้วก็มีแคลเซียมนะคะ สูงกว่านมสดถึง สาม เท่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ แล้วก็มีมากกว่าแครอทถึง สาม เท่าค่ะ โพแทสเซียมในมะรุมนะคะ ก็มีมากกว่ากล้วยถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีเส้นใยอาหารที่สูงมากๆ มีแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็ยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนนะคะ ที่จำเป็นต่อร่างกายมากถึง แปด ชนิดค่ะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะ ที่ร่างกายไม่สามารถผลิตขึ้นเองได้ค่ะ สรรพคุณของมะรุมนะคะ ก็มีอยู่แทบทุกส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบ ฝัก เปลือกต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งรากมะรุมค่ะ มะรุมนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินซี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ส่งผลทำให้ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัด แล้วก็อาการไอได้ค่ะ ในมะรุมนะคะก็จัดได้ว่ามีสารอาหารอยู่หลากหลายชนิดค่ะ จึงสามารถนำมาใช้ทดแทนสารอาหารที่ขาดไปได้นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือสามารถนำมาใช้รักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กได้ค่ะ หากมีอาการเลือดออกตามไรฟันนะคะ ให้ลองนำใบมะรุมนะคะ มากินเป็นประจำ โดยจะกินสดๆ หรือว่านำมาประกอบอาหารก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้กับเหงือกและฟันได้ค่ะ มะรุมนะคะ มีสรรพคุณในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดระดับน้ำตาลให้น้อยลงค่ะ จึงสามารถช่วยบรรเทาอาการ แล้วก็ชะลออาการของโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในคนปกตินะคะ เมื่อรับประทานมะรุมเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มะรุมยังช่วยลดระดับความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง ปวดตามข้อ หรือว่าปวดตามกล้ามเนื้อและกระดูกได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีนำมะรุมมาใช้รักษาอาการดังกล่าวนะคะ ก็คือให้นำเปลือกของมะรุมนะคะ มาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาทำเป็นลูกประคบนะคะ โดยก่อนที่จะนำมาประคบให้นึ่งให้ร้อนเสียก่อนค่ะ จากนั้นนะคะจึงนำมาประคบตรงบริเวณที่มีอาการค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ มะรุมก็ยังช่วยขับลมได้ด้วยค่ะ มะรุมนะคะ ก็ยังสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บำรุงเลือดนะคะ ทั้งยังสามารถใช้รักษาอาการของโรคโลหิตจางได้อีกด้วยค่ะ การรับประทานมะรุมเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้เป็นปกติค่ะ ทำให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอ หรือบอบช้ำให้ฟื้นฟู แล้วก็กลับมาทำงานได้อย่างปกติค่ะ ในมะรุมนะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ อยู่สูงมากนะคะ จึงสามารถช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาให้แข็งแรง ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตานะคะ ต้อในตา รวมไปถึงคนที่ต้องจ้องจอคอมเป็นเวลานานๆด้วยค่ะ มะรุมนะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างสูงค่ะ ทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใสนะคะ ปราศจากริ้วรอย และการทานมะรุมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบำรุงตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกค่ะ ดังนั้นนะคะ หากอยากมีผิวสวยใสนะคะ ก็ให้ทานมะรุมค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในมะรุมนะคะ ก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อย่างดีค่ะ โดยให้นำมะรุมนะคะ มาต้มกับน้ำ แล้วก็ดื่มเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้ค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วนะคะ การดื่มน้ำมะรุมควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์นะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็จะชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ค่ะ หากใครนะคะมีอาการนอนไม่หลับ ก็ให้ลองนำมะรุมนะคะ มาต้มกับน้ำ แล้วนำมาดื่มเป็นประจำค่ะ อาการนอนไม่หลับนะคะ ก็จะค่อยๆหายไปค่ะ สารสกัดจากเม็ดมะรุมนะคะ เมื่อนำมาทาบริเวณผิวหนังที่มีอาการ ก็จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และก็รักษาโรคเชื้อราบนผิวหนังได้ดีค่ะ หากเป็นหูน้ำหนวกนะคะ ให้ลองนำน้ำมันมะรุมนะคะ มาหยอดหู ก็จะช่วยบรรเทาอาการให้ทุเลาลงได้ค่ะ และยังช่วยฆ่าพยาธิในหูนะคะ และรักษาอาการเยื่อบุหูอักเสบได้ด้วยค่ะ และหากมีอาการผมร่วงนะคะ ให้ลองนำน้ำมันมะรุมนะคะ มานวดให้ทั่วหนังศีรษะเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้รากผมมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้ผมนะคะ ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ การนำใบมะรุมนะคะ มาโขลกให้ละเอียด แล้วนำมาโปะไว้ที่แผลนะคะ ก็จะสามารถช่วยรักษาแผลสดให้หายเร็วขึ้นค่ะ และยังช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยค่ะ การนำใบมะรุมสดๆมาตำนะคะ แล้วคั้นเอาแต่น้ำมาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วนำมาดื่มกินนะคะ หรือนำยอดแล้วก็รากนะคะ มาต้มน้ำดื่มวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ ก็จะสามารถช่วยลดความดันโลหิตลงได้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ มะรุมไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมดค่ะ เพราะในตัวของมะรุมเองนั้นนะคะ ก็ยังมีสารพิษซ่อนอยู่ค่ะ และหากผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ รับประทานมะรุมในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้แท้งลูกได้ค่ะ และมะรุมนะคะ ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเลือดนะคะ เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแตกง่ายค่ะ อีกทั้งนะคะ มะรุมยังมีโปรตีนค่อนข้างสูงมากค่ะ จึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ